Xiaomi แบรนด์สมาร์ทโฟนของประเทศจีน ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเริ่มจากเมื่อปี 2017 รายงานล่าสุดจาก Strategy Analytics ได้เปิดเผยยอดจำหน่ายสมาร์ทโฟนทั่วโลก ในช่วงไตรมาสที่ 1 ปี 2018 ที่ผ่านมา โดยระบุว่า Xiaomi ได้ขึ้นเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนอันดับ 4 ของโลก มีน้อยคนนักที่จะทราบว่าแต่เดิมนั้น Xiaomi เป็นบริษัทซอฟต์แวร์รายหนึ่งของจีน ทำพวกแอปออฟฟิศ แอนตี้ไวรัส และอื่นๆ ซึ่งแต่เดิมนั้น Xiaomi ยังไม่ได้ทำฮาร์ดแวร์ของตัวเอง แต่เริ่มจากเป็นทีมทำรอมแบบ After Market ให้สมาร์ทโฟน Android ในนาม MIUI ซึ่งในปัจจุบันรอม MIUI ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งเพื่อใช้งานกับสมาร์ทโฟนของตัวเอง และใช้กับสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นๆ ปี 2011 Xiaomi เริ่มขยายตัวเองจากการทำรอม มาเป็นการผลิตฮาร์ดแวร์ของตัวเอง จากการเปิดตัวมือถือมิวัน ที่สร้างความฮือฮาเพราะเป็นสมาร์ทโฟนสเปคสูงในราคาย่อมเยา จนกวาดยอดขายได้กว่า 7 ล้านเครื่องเกินเป้าที่ตั้งไว้เพียงหลักแสนเครื่องเท่านั้น เลจุนที่เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Xiaomi บริษัท Xiaomi คอร์ปถือกำเนิดขึ้นในปี 2010 ร่วมกับพาร์ทเนอร์อีก 7 คนด้วยเงินทุนสนับสนุนจากควอลคอมและดิจิตอลสกายเทคโนโลยี นับเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันครั้งสำคัญนี้ ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่มีระบบปฏิบัติการที่ออกแบบและพัฒนาขึ้นเอง โดยมีพื้นฐานจากระบบ Android เรียกว่า MIUI Mi User Interface ในช่วงแรกมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเพียงปีละรุ่น เช่น Mi 1 ในปี 2011 และไม่มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง หลังจากเปิดตัวเพียงแค่ 5 ปี การเติบโตอย่างรวดเร็วของ Xiaomi ทำให้เขาติดอันดับที่ 87 ของมหาเศรษฐีโลกปี 2014 สามารถขายสมาร์ทโฟนได้ถึง 2.1 ล้านเครื่องภายในเวลาเพียงแค่ 12 ชั่วโมง ซึ่งเป็นสถิติโลกสำหรับโทรศัพท์มือถือที่ขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้มากที่สุด ใช้เวลาเพียง 7 ปีในการสร้างยอดขาย 100,000 ล้านหยวนขึ้นแท่นเป็นผู้ผลิตอันดับ 5 ของโลกที่ผลิตมือถือมากที่สุด และเป็นอันดับ 4 ของโลกในด้านยอดขายนอกจากสมาร์ทโฟนแล้ว Xiaomi ยังจำหน่ายสมาร์ทแกดเจ็ตและอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ถึง 3 ชั่วโมง Xiaomi เริ่มทำตลาดสินค้า I/O เป็นครั้งแรกในปี 2014 หลังเห็นสัญญาณตลาดสมาร์ทโฟนในจีนมีอัตราการเติบโตลดลง โดยสินค้า I/O ล็อตแรกที่ Xiaomi ผลิตออกมาวางขายในขณะนั้นคือ หลอดไฟ I/O เว็บแคม ปลั๊กไฟ I/O และอุปกรณ์สำหรับควบคุมการทำงานของ I/O 5 ปีผ่านไปปัจจุบัน Xiaomi มีสินค้า I/O หลากหลายทั้งกล้อง Security 360 องศา ชุดเซ็นเซอร์ต่างๆ แว่น VR โดรนและอื่นๆ